เหี้ยอะไร
มาเอาคืน โอเคครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง สามแสน sub ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไม่มึงดูดบุหรี่กันเหรอวะดูดมากระวังตายเหมือนพ่อไอ้หลุยนะเว้ย
มันเป็นไรวะเป็นมะเร็งเหรอ
ก็พ่อไอ้หลุยมันข้ามถนนไปอ่ะซื้อบุหรี่รถชนตาย
เอาเฮ้ยยังไม่ตายว่าคนที่ตายน่าจะไอ้แหนม
ทำไมวะ
ไม่เห็นมันเป็นเดือนแล้วเนี่ย
บ้ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เสื้อใหม่เหรอ
เฮ้ยเธอเด็กบุรพาเต็มเลยอ่ะ
มากับหญิงมันไม่ทำหรอกมั้ง
ใช่
อืมเชื่อเลยมันไม่ทำหรอก
เฮ้ยแม่งมากับหญิงวะ
เอาแม่งเลยไหม
พาไปแซวมันหน่อยดิ
มึงไม่ได้มากับไอ้อ้วนหรอตามึงมากับสาวเหรอฮะ
No
มากับหญิงอะแดกน้ำไม่ชื่นใจมาคนเดียวเมื่อไหร่อะแดกส้นตีนแน่
อืมไม่ทำหรอก
ตอนเนี้ยช็อปมึงเอาไป
มึงว่ามันเบิร์นปะวะ
เบิร์นอยู่แล้ว
มึงว่ามันกวนตีน
แต่มึงจะเอาอ่ะ
ฮะ อ่ามากับสาว
งั้นแหละ
บักแหนม จากชายผู้มีธุรกิจขายลูกชิ้นทอดได้ไม่นาน ก็เปลี่ยนธุรกิจมาเป็นขายเฉาก๊วยแทน เพราะนักเรียนตีกันจนร้านของเขาพัง แต่ก็ขายเฉาก๊วยได้ไม่นาน ธุรกิจของเขาก็ล้มละลาย เพราะไม่มีเงินหมุนเวียนหมดตัว เลยต้องผันตัวเป็นนักธุรกิจขอทานรายใหญ่ ชีวิตของเขาน่าเวทนานัก ไม่มีที่พัก ไม่มีที่นอน นอนกลางดิน กินกลางทราย หนำซ้ำเขายังโดนวัยรุ่นสามคน ที่มาจากต่างถิ่น
เนี่ยมึงเก็บไปเลยนะมึงเก็บไปหมดเลย
คอยเก็บเรียกค่าคุ้มครองทุกๆบาทที่เขาหาได้
มึงย้ายเหลือนะ มึงไม่ต้องแดก
จนไม่มีข้าวจะกิน และยังเอาดิน
อ่ะมึงแดกให้หมดนะ
หรือทราย เศษอาหาร ให้กับเขา เหมือนเป็นเรื่องสนุก ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันกินไม่ได้ แต่ก็ต้องทำ ต้องกิน
มึงไม่แดกเหรอ
ต้องทำตาม
แดก
ไม่งั้นเขาจะโดนกระทืบ โดนทำร้าย และเขายังโดนแกล้งอย่างบ่อยครั้ง
น้ำลายลงไปเลย
จากวัยรุ่นสามคน จนทำให้เขา
เอาแดกไป
แทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ
ไอ้พวกจังไร ใครจะแดกได้อะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยน้องกูแม่งไม่มาเรียนอีก โดนแม่งเล่นอีกไอ้สัตว์ รอพวกไอ้ปามาตีมาก่อนรอแม่งถึงตายแน่
เมื่อวานไอ้ตาแม่งโทรมาหากูเว้ย
อืม
แม่งบอกว่าแม่งโดนไอ้หลุยกระทืบ มึงเอาไงวะ
กูเอาดิก็เอาดิถ้าถ้ามึงเอากูก็เอา
อืม
เอาไหมอะ
กูว่าช่วยอยู่แล้วกูว่าช่วยได้อะ
กูช่วยไอ้เหี้ยกูเอาแม่งจริงเลยไอ้สัตว์
มาดิ
เอาไอ้ตา
เอาไอ้ปาล์มมานี่ก่อน
เฮ้ยมีอะไรไว้ตา ไอ้ตาตอนยอน ใครทำมึงวะ
ไอ้เหี้ยหลุยดิ
แล้วมึงโดนมันกระทืบที่ไหนไรหมู
บนสะพานดิเหี้ย
กูว่านะมึง
ไอ้เหี้ยบูแม่งไม่มาเรียนเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้มึงแดกน้ำก่อน
โอ้มึงกินเลยกูกินอิ่มละ
อ้าวไอ้เหี้ยไม่เจอกันนานมึงนิสัยเปลี่ยนนะ
แล้วมึงรู้ไหม
มันเป็นน้ำแหละ
แดกน้ำกู
มีวุ้นป่ะเนี่ย
แล้วมึงรู้ที่อยู่พวกมันปะ
เดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวแม่งก็มาแม่งเอาช็อปกูไปด้วย
แล้วเนี่ยมึงได้คืนมาแล้วเหรอ
กูได้มาตอนกูเดินกับเมีย
เดี๋ยวกูช่วยเองงานเนี้ย
เดี๋ยวกูเอามันให้
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวจริง
เจอที่ไหนกูใส่ที่นั่นน่ะ
เป็นไรแห้งเหรอ
เอางี้เจอมันที่ไหนกูใส่ที่นั่นเลย
ดักรอแม่งนั่งเรียนเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงด้วย
เอาดิ
เอาดิโรงพยาบาลอนุบาลติ๋วติ้วตรงเนี้ย
ชื่ออะไรเนี่ย
ไปดักรอแม่งนั่งโรงเรียนเลยมา
เอาดิ
ไปดิปะ
เดี๋ยวกูเอาแม่งจริงไอ้สัตว์
โอเคครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง สามแสน sub ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เฮ้ยบินมึง วันนี้กูแบบลางไม่ค่อยดีว่ะตากูเบิกตกว่ะกูได้ข่าวมันว่าพวกปาจีนน่ะแม่งจะมาเว้ย
ว่าไง ไอ้พวกไหน
พวกไอ้ปาล์มพวกไอ้ตีพวกไอ้ไอ้อะ
ใช่เหรอ
เออมันจะรวมกับไอ้ตามาตีเรานะเว้ยเราสามคนน่าจะไม่ไหวว่ะมันก็สดพอตัวนะเว้ยพวกเนี้ย
เหี้ยเอ้ย
บุรพาเรียกพี่นะเว้ย เริ่มใจเสียแล้วเนี่ย
เหี้ยแล้วเรามีแค่นี้ด้วยวันเนี้ย
ใจวันอะ เดี๋ยวกูเอาแม่งตอนนี้เลยป้าไอ้เหี้ยเริ่ม
เอาไง
ใจเย็นมึงก็ใจร้อนเหลือเกินไอ้สัตว์
ฉุนแล้วไอ้สัตว์
เราสามคนจะไหวกับพวกมันเหรอวะมันรวมกันนะเว้ย
ตอนนี้กูคนเดียวไม่ยังได้เลยมีปลาไอ้สัตว์
นั่นไงมาพอดีเลย
ไหนอ่ะไอ้เหี้ย
แม่งจะมาตีคนหรือมันจะไปเล่นกันตลกใส่กูวะ
คุยอะไรอ่ะ
สัตว์
เออมึงก็มาดิ
เว้ย เฮียอะไรอ่ะมาเอาคืน
ไป
ไอ้ไอ้
ไอ้สัตว์มึงเอากูมึงเอากูใช่มึงเอากูใช่มึงเอากูใช่ไหมเอากูใช่ไหม เฮ้ยมันไม่พูดแล้วว่ะ
เฮียบอกเลยทำเพื่อนกู
ตายยังไงนะส้นตีนห้าวอ่ะชอบมึงอ่ะ
เฮีย
บอกกูไม่แดกน้ำชื่นใจใช่ไหมไงอ่ะ
เป็นไงน่วมไม่ได้มึง มึงไปยิน
กางเกงอะไรมึงเนี่ยฮะ
เอากางเกงมากูไม่เอาช็อป ไอ้สัตว์มึงเอาช็อปเพื่อนกูจะเอากางเกงมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาดิมึงก็ต่อยดิ
มึงก็ต่อยกูก่อนดิมึงต่อยก่อนดิสัตว์มึงต่อยก่อนดิ
มึงก็ต่อยกันดิ มึงเอาดิเอาดิเอาเอาดิ เอาดิ อาคี มึงตายแล้วเนี่ยมึงตายแล้วเนี่ยไม่ได้ละ
ยังกูไม่ตายอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม
มึงตายแล้วมึงตายแล้ว
มึงอ่ะมึงเอา
อันไหนมึงทำไมอ่ะมึงทำไม
อ่ะเนี่ยกูสอบ
ปึ๊บปึ๊บนี่กูจับนี่ช้อน
ไม่นี่ครับกำนี้แล้วกำนี้แล้ว
อะไรอะไรโอ้ตายตายนี่
กันปุ๊บนี่ไปเขาให้แล้วอ่ะเนี่ยมึงไม่ยอมเห็นไหมล่ะ
ไปนี่ มึงไม่ยอมกูเหมือนกันนะ
เนี่ยพอกูดิบแบบนี้ปุ๊บใช่ไหมมึงมึงมึงมาไงเมื่อกี้
อ่ะ อ่ะกูมานี่
อ่ะเนี่ยกูกันได้อีก
เฮียแม่งไม่ไหวเว้ยสัตว์แม่งเยอะเกินเจมส์
กูก็บอกมึงแล้วให้กลับบ้านสามสี่มึงจะเอายังไงไหว
ไอ้เฮีย เว้ย ไปงอนดีกว่าวะรอบหน้าเอาใหม่
โอ้ย
ไอ้เฮีย
โอ้มีความสุข
สุดสู้มาด้วยใจเออ
ต่อไปนี้มึงมีกูอยู่มึงไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้น
โอเคโอเคเพื่อนรักเราได้มาแล้ว
วันนี้คือ
ไปเว้ยกลับพี่ไทย
โอเคครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามพวกผมด้วยแล้วก็น้องปาล์มน้องตีน้องไอซ์ด้วยครับผม
เว้ยเหนื่อยไปเฮีย
เจอกันคลิปหน้าไปแล้ววันนี้จุ๊บตั้งแต่เที่ยงถ่ายแต่เที่ยง
เฮ้ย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 
จุกจริง โอ้จุกเลยจุกเลยโดนเมื่อกี้ใส่ยับพุงเลย ไอ้พี่มึงดูดบุหรี่มากระวังตายนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงรีบพูดไปไหนวะกล้องยังไม่ทันแพนลงเลย
โอ้ย ดูดมากระวังตายเหมือนพ่อไอ้หลุยนะเว้ย
มันเป็นมะเร็ง
เออมัน
เอาไปไปหนึ่งสองสาม
มึงไม่ได้มาไก่อ้วนแล้วเหรอ
แล้วหล่อทุกเคขอมา
ไม่ทำหน้าอะไรอ่ะ มากับหญิงอ่ะแดกน้ำไม่ชื่นใจ มึงมาคนเดียว
แล้วจะกลับทำไมอ่ะ
แดกน้ำไม่ชื่นใจ มึงมาคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ